สวัสดีจ้าพี่น้องพบพ้อกันในช่องไนท์channel เนาะค่ะ มื้อนี้กับพาพี่พาน้องเข้าป่าหน่อไม้บงจ้าพี่น้อง มาหาหน่อไม้บงไปต้มไปหยังเนาะจ้า ไปหาหน่อไม้บงไปต้ม เพื่อได้ค่ารถนักเรียนค่าขนมเด็กน้อยจ้าพี่น้องมาหาไปต้มขายเด้อจ้า มาฮอดกะ พี่น้องเอ้ยนี่เห็นดูจ้านี่นี่แต่มาข่อยบ่มีหม่องตั้งกล้องให้เจ้าเบิ่งนี่ ดูจ้านี่ นี่มันหกมันชันมึงเนี่ยพี่น้องอันนี้คือข้างห้วย พุ่นนะจ้าข้างในผู้ก็มีพุ่นพี่น้องเห็นบ่พุ่นสองหน่อลายๆงามๆพุ่นจ้า เดี๋ยวขออนุญาตตัดกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เจอแล้วจ้าหน่อแรกแหกหมานั่น เดี๋ยวตัดกันเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่ามัน มันบ่มีหม่องตั้งกล้องจ้ามันเอาบ่ได้จ้า หน่องามๆเลย โอ้โห อ๋อคือดึงยากแท้ อยู่กอติดกันอยู่เด้อพี่น้อง กอนี่อยู่ใกล้ๆกัน เห็นหลายอยู่จ้ะ อยู่น้ำห่วยเด้อพี่น้อง บ่แข็งอ่ะ บ่เอา เอาตัวนี้ หนึ่งสอง หน่อสะอ่อน บังกล้องละ โอ้ สามเลยเนี่ย สามหน่องามๆเลยนะพี่น้อง หน่อขาวขาว งามงาม ตั้งกล้องก็ไม่ได้ ขางห้วย โอ้โห งามแท้นี่ หมดแล้วบ่ โอ้นอนหนึ่ง อยู่ไกล มามา ไปไกลต้องเอาเสียมตักมา หน่อนี่บ่ใหญ่เป็นไดแต่ก็งามแต่ดิน แต่งหน่อไม้ก่อน นี่บ่ได้เอามีดแหลมมานะ ไปทะเลาะกันทำไมนะฮะ ลูกก็ได้ เออตาแม่บ่ได้เลยลูกหมาก็ ไปตีกันบัด ใครบอกให้ไปทะเลาะกันลงมาเลย สอบหน่อไม้กันพี่น้อง ขอมันน้ำ เสียดาย ขอขาวๆอ่อนๆ แต่หน่อใหญ่ๆ เขาบ่เห็นว่ามันพี่น้องมันอยู่กลางกอเขาขอมันขอมันก็ใหญ่ เอาไปเห็ดหน่อไม้ดองก็ได้อยู่ อยู่กลางกอ ยากเท่าไหร่ อุ้ย ใส่ละหนอกกลางๆ ปาดมาอ้วนตุกๆเลยพี่น้อง งาม ขาวขาว หมดครับ หมดแดง ก็เดียว จะหน่องามๆ ตั้งเลยนะ ข้างในหน่อบักใหญ่เลย ดูสิ มันบุกเขาว่าคน หน่อบักใหญ่ ใส่อีกหน่อเห็นหัวมันตุปุอยู่ เห็นแต่หางมันโคไม่จากบ่เห็นบ่นี่เดี๋ยว ลืมมองแล้ว ใหญ่เลย มาเห็นหางเห็นหางแล้ว มีดแหลมบ่ได้เอามาเด้อ เตรียมหลายอย่างลืม มักลืม งามดีพี่น้อง ไปเบิ่งฝั่งตรงข้าม จะหน่อยยังไง เสียบ่ค่อยได้ ข้างในก็มีแต่หน่อยยังไง เห็นไหม นี่ใต้มืออืม หน่อนี่ที่เอาตรงไหนวะ หาวิธีก่อน เด้อพี่น้องเลย เฮีย หน่อบักใหญ่ บักใหญ่บักใหญ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง หน่อไม้ไหมจ้ะ พุ่นนะพุ่นนะ ดีที่จะมีเด้อ เออเยอะแยะเลยนี่ขออนุญาตตัดเด้อจ้า พาพี่น้องกลับบ้านเลยเด้อค่ะ ลูกสมุนก็พร้อมแล้ว หน่อไม้ก็ได้หลายจ้ะสองขุยเลย อันนี้ถุงหนึ่งเต็ม คือพอเต็มไม่ได้หรอกพี่น้องอันนี้ยกบ่ไหวถ้าเต็มก็นี่ให้ นี่ นี่ก็เต็มมีแต่หน่อใหญ่ๆเด้อ เนี่ย ลูกสมุนกับพ่อมอยากกลับล่ะถุงทอง มาแล้วกลับบ้านแล้ว เอารถพ่วงข้างมาจากมันนี่ออกมาไกลจากบ้านคลองอยู่จากคลองก็ออกจากไกลจากบ้านอยู่ นี่ก็เป็นคลองมองนี่ก็ตั้งตั้งกล้องบ่ค่อยได้ก็ไปได้ตั้งกล้องอยู่ ก็นี่มันก็เป็นคลองอันนี้ฝั่งป่าอ้อยมันต้องไปตั้งฝั่งนู่นฝั่งนี้มันมีหน่อไม้อะตั้งพี่น้องเมืองถุงทองแล้วแล้วลูกแล้วไปใส่บุ สตาร์ทเครื่องรถผ่าละสองคนพี่น้องนี่ก็นั่งท่าละพี่แฟกระเป๋าตัง ถุงทองไปไหนลูกปะ พี่ทองเพื่อเอารอข้างนอกละมั้ง คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้สำนี้แล้วจ้าพามาหาหน่อไม้จ้าเพจหน่อไม้ดองนะจ้าอย่าเฝ้าเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อมันยังแรงอยู่เฮ็ดยังบ่มีให้หา มาหาอยากหากินน้ำกันไปเนี่ยนะพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ไนท์channel เนี่ยเด้อค่ะ สวัสดีจ้า